สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับตัวนี้จะเป็น L1 285 นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ 4 wheel พวงมาลัย power นะครับระบบเกียร์ shuttle นะครับเป็นรถมือ2เก่าญี่ปุ่นแท้ 100% ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับเดี๋ยวนี้จะรีวิวให้ดูนะครับ ครับเราก็รีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับรีวิวให้ดูระบบการทำงานนะครับว่า four wheel ใช้งานได้นะครับระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติดีนะครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเป็นรถมือ2ญี่ปุ่นแท้ 100% นะครับอันนี้เป็นสีเดิมนะครับยังไม่ได้ทำสีนะอันนี้สีเดิมจากญี่ปุ่นเลยสีเดิมๆแบบนี้ยังไม่ได้ขัดสีนะครับรถคันนี้ใช้งานมาแค่642ชั่วโมงนะครับยางหลังนี่ยางใหญ่นะตัวนี้สำหรับลูกค้าสนใจไปไถนานะเนี่ยยางเบอร์13 6 24นะครับยางใหญ่นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์นิ่มๆเลย4สูบนะ four wheel พวงมาลัย power นะครับสีสันเดิมๆนะครับสีบางยางดีนะครับสภาพสวยๆแบบนี้ นะ สนใจก็มาเลือกชมกันได้ครับที่ร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์นะครับร้านเราก็มีรถมือสองเก่าญี่ปุ่นให้เลือกเยอะนะฮะหลายรุ่นหลายราคานะครับลองมาชมกันได้นะครับลองมาชมกันได้นะครับ สีสันก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะ สีสันก็ประมาณนี้นะครับหรือลูกค้าให้เก็บสีให้ก็ได้นะครับลูกค้าจะให้ทำสีให้ก็ได้นะ หรือว่าลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ร้านเราจะไม่ค่อยทำสีไว้นะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบสีเดิมๆนะครับชอบสีเดิมๆนะสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์รถเก่าญี่ปุ่นเดิมๆนะ สไตล์รถเก่าญี่ปุ่นเดิมๆก็ลองเข้ามาดูครับที่ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ สาขา2อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบอร์โทร 0861026521 นะฮะอีกเบอร์จะเป็นเบอร์ 093-085-104 นะครับ ของถูก ของดีไม่มีอยู่จริงนะครับฝากไว้ด้วยของถูกของดีไม่มีอยู่จริงนะครับอันนี้ราคาที่ 200,000 บาทตัวเปล่านะครับ ราคาผ่านต่างหากนะ200,000 บาทตัวเปล่านะครับไม่ต้องไปฟังจากที่ไหนมานะครับคันละ 50,000 60,000 รุ่นนี้ไม่มีนะครับตอนนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ